Hi ก็กล่าวสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผม นี่เลยผมขายนักเตะไปนะครับ2ตัว เปิดได้ซ้ำนะครับ สำหรับซาร่านะแล้วก็กรินชาเปิด111ได้นะครับผมก็ จากคลิปที่แล้วแหละนะครับ ตอนนี้คิวมันเยอะแต่ตอนปัจจุบันคิวมันก็เริ่มลดลงแล้วก็ เปิดคลิปนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับก็เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม นั่นแหละนะครับ โอเคมีงบ 60M ดูที่เราจะได้ใครถึง คุณลิน50อยู่นะครับตอนนี้ ซึ่งผมคิดว่า ถ้าเราซื้อ110เราจะได้2ตัว แล้วตำแหน่งที่ขายก็คือแบ็คขวาซื้อไปเลย คาโฟ คาปูชิโน่ เดี๋ยวดูสเต็กก่อน work เปล่า หรือปูโยวะ คาฟูหรือปูโยวะถ้าคาฟูอ่ะมันจะไปเชื่อมกับ มิลิเตาไง โอเคคาฟูก็แล้วกัน การซื้อนักเตะของผมผมเน้นวิ่งเร็วอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่สนวิ่งเร็ว แล้วอีกตัวที่ซื้อใครดีวะ หรือจะเป็น วานบาเทน ฟานบาเทน หรือเอโต้ดีวะ แต่เอโต้เล่นเข้ามือเลย แต่ตอนนั้นแต่ตัวเล็ก ใครดีวะ ฟานบาเทน วิ่ง103 120การยิงการมงได้อยู่ เอา โอเค เดี๋ยวก็รอรับนะครับผม สักครู่น่าจะได้ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวรอคาฟูก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ได้2ตัวในงบ 59M นะครับ59 ล้านนะครับผม นี่ทีมขาดตำแหน่งอยู่พอดีเอาออกไป ใส่วันบาเทนเป็นกองหน้าเอาเปเล่ไปยืนกลางลุกนะครับ เอาแบ็คขวาคาร์ลอสออกใส่เป็นคาปูชิโน่นะครับ นี่เอามิตอมมายืนป้ามเรียบร้อย ทีมของเราก็รักในหลวงเรียบร้อย เหลืองอ้อยเลยนะครับ ต่อไปก็โอนเวลซะ อันนี้อันชื่ออะไรวะลืมอ่ะตอนนั้น เคยดู ไปดูไฮไลท์ของหลีกเอิงมันบอกชื่อแต่ตอนนี้ลืมไปแล้วใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ โอเค เอา มีใครมีเวลไหม ลาก่อน เอากดผิด ผมเคยมาเล่นอยู่นะมันวิ่งไวไอ้นี่ โอนเวลให้กับปูชิโน่ โอ้ย นี่ทีมเราเป็น กูเล่นแล้วไม่เข้ามือ บาย โอเคมาไวไปไวจริงๆนะครับโอ้ขายนี่ซ้ำไปก่อน มาไวไปไวจริงๆ โอเคไปแล้ว ซื้อ59ขายได้53ก็เท่ากับ54อะไร4 5 6 7 8 9ขาดทุนไป5ล้านกว่านะครับ โอเค ไอ้นี่โอนไว้ให้ใครดีวะ จาก60แล้ว55เรามาค้นหาตำแหน่งไอคอนกันดีกว่า เอาใหม่ผมไปเล่นแล้วไม่เข้ามือเลย เมื่อกี้ คาฟูแม่งเอาไปเล่นหลุดเอาหลุดเอา ส่วนมาบาเทนแม่งหลุดไปจอๆแม่งยิงวืด ผมเลย ขายทิ้งเลย น่าจะต้องจัดซามูเอลแล้วเลย เอโต้มีกองหน้าใครอีกวะมี ตอเลสแนะนำเลย แต่ไม่แนะนำดีกว่าถ้าผมเจอแรงเดี๋ยวผมสู้ไม่ได้ อี จัดไปนะครับเอโต้30มีราอูลใช่ไหมนะ ชื่อราอูลใช่ไหม กอนซาเนกอนซาวิส โอเคได้ละ ไอ้นี่ ผมคิดว่านะ โอเครับมาแล้วเราก็ไปดูทีมของเราแล้วใส่แทนแฮร์รี่เคน โอ้โหเปลี่ยนแทนคืน แล้วก็โอนเวล15กลับมาคืน ไอ้นี่น่าจะขาย แหละครับแต่ก็ดีอยู่แต่มันตัวเล็กนะครับ ถ้าได้เวลายิงมันยิงคมนะครับผม ยิงคม ดีดีดี ครับผมแต่เปเล่ก็เล่นได้นะครับแต่เปเล่ผมเป็น ST Striker นะครับกองหน้า ก็เล่นได้เหมือนกัน เปเล่แม่งเล่นได้ทุกตำแหน่ง ในลุกในแนวลุกนะ ถ้าเอาไปเล่นกองหลังนี่ก็ไม่ไหว เอาไปยิงประตูตัวเองได้อยู่นะครับ โอเคมาค้นหานักเตะที่ มี 24M แล้วก็รอขาย ตัวนั้นน่าจะได้ประมาณสักประมาณโอ้30กว่านะครับ ชวายสไตเกอร์ ไม่รู้ว่าโหดมันผมไม่เห็นคนค่อยใช้เท่าไหร่ ผมเห็นคนใช้เนี่ยบัลลัก แล้วก็มีกุลิตนะครับแต่50เงินยังไม่ถึงเลย รับบี้ฟาเรอร์ ลิวันโด ถ้าเล่นกลางลุกไหวแต่เอาไปเล่ดีกว่านะ ขาดแบ็คขวา กับผู้รักษาประตูผมน่าจะซื้อวันเดอร์ซานะครับ อ่างทองแต่เก็บไว้ก่อนผู้รักษาประตูผม คือถ้ายิงอ่ะมันจะเข้าอ่ะยังไงมันก็เข้านะครับ ผมเลยไม่เน้นเท่าไหร่ โอเคมันจัดอาชาลาฮาฮาคิมี่กันนะครับ โอเคเขาตั้งถูกๆหน่อย ตั้งไม่ถูกหรอกซื้อคิวแรกกันเลย17 200,000แล้วก็จูดเบลลิงแฮม ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รอรับฮาคิมินะครับ นักเตะญี่ปุ่นนะครับ มายัง โอเคได้แล้ว สำหรับฮาคิมินะครับ มาดูทีมเรากันเลย ใส่แทนที่อเล็กซานเดอร์ อิซัก โอ้ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน โอเค หาเวลก่อนนะครับ ใครมีเวล โอ้ แอนดรู ลาก่อน แอนดรู เรียบร้อย เวล 10 นะครับ ทีมก็ 129 เหมือนเดิม เรามาขายพี่นี่นะครับ 15 แหละ แล้วก็น่าจะออกนะครับ คิว ไม่กี่คิวเอง โอเค เอาเรียบร้อย 15 400,000 เหลือ 13 ก็โอเค จูดก็ขายได้ตอนนี้นะครับ ถ้าเราขาย แล้วก็มีประมาณ 30 กว่านะ ก็โอเค เอาไปเป็นเรื่องของคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้าเงินถึงจะมาจัดกุลลิต ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับผม บายจ้า ฝากติดตามด้วยนะครับ